งานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ตอนนี้7โมงเช้านะ เปิดแอปปุ๊บได้งานเลย วันนี้มีภารกิจนะครับ ต้องวิ่งกี่งานนะครับ ถึงจะซื้อน้ำหอมวินเซนต์ของพี่วินวิลเลียมได้ ใครเคยใช้น้ำหอมของพี่วินเป็นไงบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อย หลังจากส่งงานแรกเสร็จนะครับ แวะเติมน้ำมัน 80 บาท จากนั้นก็เตรียมตัวรับงานต่อไปได้งานที่ 2 บวกงานที่ 3 แล้วครับ รีบไปส่งให้ลูกค้าเลยนะ ฝนเริ่มตกแล้วด้วย เช้าๆแบบนี้งานค่อนข้างดีเลยครับ งานต่อรัวๆเลยนะ ได้งานนี้ครับซ้อน 2 งานลูกค้าให้น้ำมาด้วยนะครับ เป็นทิปวันนี้ กดจบงานปุ๊บงานนี้เด้งเข้ามาเลยนะครับ ส่งไม่ไกลแต่มารับอาหารไกลมาก จากนั้นก็ได้ร้านนี้ต่อนะครับ ร้านนี้ต่ออีกรอบหนึ่งงานเข้ารัวๆไม่หยุดเลยครับวันนี้ หลังจากส่งงานนี้เสร็จนะครับ ก็แวะพักกินน้ำที่ลูกค้าให้มาหน่อย ดื่มน้ำเสร็จนะครับได้งานต่อเลยนะ ลูกค้าเป็นคนจีนนะครับ คนจีนเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะ โทรหาไม่ค่อยรับแชทไม่ค่อยอ่านเอาวางไว้เลยนะครับ จากนั้นก็ได้งานต่อไปงานนี้อีก 2 งาน หลังจากส่งออเดอร์เมื่อกี้ 2 งานเสร็จนะครับได้แมคโดนัลล์ซ้อนกัน 3 งานเลยนะครับแต่ส่งใกล้ๆกันหมดเลยค่ารอบ 40 กว่าบาท หลังจากส่งแมคโดนัลล์เสร็จนะครับงานเงียบเลยนะครับงานหายไปเลยนะไม่ได้งานเลยครับเลยต้องขับรถวนๆหางานแบบนี้นะ สักพักหนึ่งนะครับขี่ไปขี่มากลับไปจอดที่เดิมดีกว่าสรุปงานเด้งนะครับมารับใกล้ๆเลยเป็นพิซซ่าฮัทนะปกติไม่ค่อยรับนะเพราะว่ากลัวจะโดนเป็นพิซซ่าถาดใหญ่แต่วันนี้ไม่โดนนะครับจากนั้นส่งพิซซ่าเสร็จก็ได้งานนี้ต่อเลยนะครับส่งงานนี้เสร็จนะครับได้ซุกี้เจ้าดังของเชียงใหม่นะจบงานนี้ก็คือครบแล้วนะครับสำหรับค่าน้ำหอมรวมทั้งหมดนะครับขับไป 19 งานนะได้ทั้งหมด 385 บาทใช้เวลาตั้งแต่7โมงถึงเที่ยง